อ่าคุณเข้านอนเร็วเพื่อที่จะนอนให้มากขึ้น และตื่นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นอย่างสดชื่นและเต็มไปด้วยพลัง ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี คุณหลับไปอย่างรวดเร็ว และร่างกายของคุณปลุกอีกทีตอนตีสาม คุณพยายามกลับไปนอน แต่ทำไม่ได้ ต่อไปนี้คือสิ่งที่สามารถช่วยคุณได้ ออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เหยียดขาให้ตรง บีบเข้าหากันแล้วผ่อนคลาย ดันนิ้วเท้าของคุณไปข้างหน้า ค้าง สิบ วินาที จากนั้นก็ทำให้มันกลับสู่ตำแหน่งปกติเป็นเวลา สิบ วินาที ให้ออกกำลังกายแบบนี้ซ้ำๆ สามถึงห้า ครั้ง อย่าเล่นโทรศัพท์มือถือ แสงหน้าจอสีฟ้าจะขัดขวางการผลิตเมลาโทนินในร่างกายของคุณ ฮอร์โมนนี้จะเตือนร่างกายของคุณว่าถึงเวลานอนแล้ว และคุณจะรู้สึกเหนื่อยล้า แต่แสงสีฟ้านั้นกำจัดความรู้สึกเหนื่อย คุณจึงไม่สามารถหลับนานๆได้ ให้อ่านหนังสือจะดีกว่า นอกจากนี้พยายามอย่าใช้โทรศัพท์อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอน การอาบน้ำอุ่นและน้ำเย็นจะช่วยให้คุณหลับสบายอีกครั้ง ร่างกายของคุณมักจะตื่นขึ้นจากความร้อนที่มากเกินไป ให้ใช้น้ำเย็นเพื่อลดอุณหภูมิร่างกาย จิตใจของคุณจะปลอดโปร่ง และร่างกายของคุณจะต้องการการนอนหลับ ชาลาเวนเดอร์ หรือน้ำมันหอมระเหยช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนหลับโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ คุณสามารถซื้อต้นลาเวนเดอร์มาวางเพื่อให้กลิ่นหอมอบอวลอยู่ในห้องนอนของคุณเสมอ อีกวิธีในการนอนหลับอย่างรวดเร็วคือการลุกจากเตียงและทำอะไรที่ผ่อนคลาย ให้ออกจากห้องนอนแล้วเข้าไปอีกห้อง อ่านหนังสือหรือฟังเพลงเงียบๆ สมองของคุณจะได้ทำกิจกรรมเล็กน้อยซึ่งจะช่วยให้จิตใจของคุณผ่อนคลายอีกครั้ง นอกจากนี้พยายามอย่าดูนาฬิกา ความคิดที่ว่าเหลือเวลาเพียงสามชั่วโมงก่อนนาฬิกาปลุกจะดัง อาจจะทำให้คุณอารมณ์เสียได้ วิธี สี่ เจ็ด แปด เป็นวิธีการฝึกหายใจที่ช่วยลดความกังวลและความเครียดคุณได้ คุณสามารถทำได้ทุกเมื่อ ให้เอาปลายลิ้นแตะไปที่ด้านหลังของฟันบน หายใจออกทางปากโดยปล่อยให้เหมือนกับเสียงผิวปากออกมา ปิดปากของคุณและหายใจเข้าลึกๆทางจมูกเป็นเวลา สี่ วินาที กลั้นหายใจเป็นเวลา เจ็ด วินาที อ้าปากและหายใจออก แปด วินาที ให้ค้างลิ้นไว้ที่ฟันบนของคุณ ทำซ้ำแบบนี้อย่างน้อย สามถึงห้า ครั้ง พยายามอย่างงีบเกิน สามสิบ นาทีในระหว่างวัน และให้ทำก่อนค่ำ การงีบหลับตอนกลางวันช่วยป้องกันไม่ให้คุณหลับเร็วในตอนกลางคืน ให้คุณใช้การนอนกลางวันอย่างเหมาะสม จะช่วยให้คุณตื่นตัวได้ตลอดทั้งวัน แต่ถ้าคุณหลับมากเกินไปหลังอาหารกลางวัน นั่นจะทำให้เกิดปัญหาในการนอนหลับตอนกลางคืนแทน ก่อนนอน ห้า นาทีให้เริ่มเขียนความคิดของคุณลงในไดอารี่ มันจะช่วยคุณกำจัดความคิดที่ไม่จำเป็นนับพันออกไป ให้เขียนเหตุการณ์ดีๆทั้งหมดที่คุณเจอในระหว่างวัน และความรู้สึกที่คุณเป็นในตอนนี้ วิธีนี้ช่วยกำจัดความคิดที่รบกวนจิตใจ และทำให้จิตใจสงบลง เทคนิคแปลกๆแต่ใช้ได้ผลสำหรับการนอนหลับนั่นคือ ให้ตั้งเป้าหมายที่จะเดินให้นานที่สุด นึกถึงความจริงที่ว่าคุณไม่ต้องการนอนหลับ เพื่อให้จิตใจของคุณนั้นตื่น ลองนึกภาพว่าคุณไปวิ่งหรือออกกำลังกายในยิม น่าแปลกที่มันสามารถช่วยคุณหลับไปได้อย่างรวดเร็ว เวลามีคนบอกคุณว่าอย่าคิดถึงช้างสีชมพู คุณจะคิดถึงมันทันที เทคนิคนี้ก็ทำงานในทำนองเดียวกันนั่นแหละ การจินตนาการถึงภาพที่สวยงามยังช่วยให้คุณหลับได้ด้วย นี่ไม่ใช่วิธีการนับแกะ คุณต้องจินตนาการถึงบางสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ แต่การเคลื่อนไหวเหล่านี้ควรเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา ตัวอย่างเช่น คุณเห็นช้างอาบน้ำในแม่น้ำ หรือรถไฟแล่นผ่านทุ่งหญ้าสีเขียว การเน้นเสียงในจินตนาการก็ช่วยได้เช่นกัน มันอาจเป็นเสียงฝนตกหรือเสียงการปะทุของไฟ ในตอนแรกคุณอาจโฟกัสที่ภาพได้ยาก แต่ ห้า นาทีต่อมาคุณจะรู้สึกว่าภาพเคลื่อนไหวจะนำคุณตรงเข้าสู่โลกแห่งความฝัน วิธีนี้จะช่วยให้คุณหลับได้ภายใน สิบ วินาที แต่ตอนแรกคุณต้องเสียเวลา สอง นาที และ สิบ วินาทีสุดท้ายจะเป็นวินาทีที่คุณหลับไป ให้ผ่อนคลายใบหน้าของคุณ ขากรรไกร ตา ริมฝีปาก และคิ้ว ผ่อนคลายไหล่ของคุณเพื่อคลายความตึงเครียด และลดแขนลงไปด้านข้าง หายใจออก ผ่อนคลายหน้าอกของคุณ จากนั้นผ่อนคลายขา ต้นขา และน่อง ทำจิตใจให้ปลอดโปร่งเป็นเวลา สิบ วินาที โดยจินตนาการถึงภาพที่สงบ อย่างเช่นทะเลสาบ ป่า หรืออะไรก็ได้ หากไม่ได้ผล ให้ลองพูดคำว่า อย่าคิดซ้ำๆๆๆๆๆ เป็นเวลา สิบ วินาที จากนั้นคุณก็จะหลับง่ายขึ้น มันอาจไม่ได้ผลเร็วนักในครั้งแรก แต่ถ้าคุณฝึกทุกวัน จากนั้นอีกไม่กี่สัปดาห์ คุณจะสามารถอยู่ในความฝันโดยใช้วิธีนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในท่าใดก็ตาม แม้กระทั่งการนั่ง มันเป็นไปไม่ได้เสมอที่จะนอนหลับอย่างมีคุณภาพ โชคดีที่มีหลายวิธีที่ช่วยคุณรู้สึกดีในตอนเช้า และตื่นจากเสียงปลุกในครั้งแรก แม้ว่าคุณจะพักผ่อนไม่เพียงพอก็ตาม ให้ฝึกลุกจากเตียงจากเสียงนาฬิกาปลุกครั้งแรกดู ในตอนกลางคืน เมื่อคุณเข้านอน ให้ตั้งนาฬิกาปลุกเป็นเวลา สอง นาที ปิดตาของคุณ และหลังจากผ่านไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีก็ให้ลุกจากเตียงและปิดนาฬิกาปลุก จากนั้นก็ทำแบบฝึกหัดนี้ซ้ำ สองถึงสาม ครั้ง นี่เป็นวิธีฝึกจิตใจและร่างกายของคุณให้ลุกขึ้นมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เสียงปลุกดัง ในตอนเช้า เมื่อนาฬิกาปลุกดังขึ้น คุณจะจำการออกกำลังกายที่เคยทำมาก่อนและลุกจากเตียงได้ง่ายกว่าปกติมาก วิธีนี้เป็นผลเนื่องจากสมองสามารถทำซ้ำสิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้โดยไม่รู้ตัวในสถานการณ์ที่คล้ายกัน หนึ่งในนาฬิกาปลุกที่ดีที่สุดคือแสงแดด อย่าปิดม่านก่อนนอนเพื่อให้คุณได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงแรกจากดวงอาทิตย์ แต่อย่าทำแบบนี้ในฤดูร้อน ดวงอาทิตย์นั้นขึ้นเร็วเกินไป จึงอาจจะรบกวนการนอนหลับของคุณได้ และเมื่อคุณลุกจากเตียง ให้มองออกไปนอกหน้าต่างแล้วสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าเข้าไปลึกๆ การทำอะไรผิดปกติเป็นวิธีที่ดีในการปลุกสมองที่ง่วงนอนให้ตื่นขึ้นอย่างรวดเร็ว หากคุณมักหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหลังจากตื่นนอนเป็นประจำ วันหลังอย่าทำแบบนั้น ให้ลองเต้นขณะที่อยู่บนเตียง หรือตั้งชื่อหนังสามเรื่องล่าสุดที่คุณดูดังๆ เพื่อให้สมองและร่างกายได้ทำงาน หากคุณรู้สึกง่วงระหว่างไปทำงาน ให้เปลี่ยนเส้นทางที่เคยไปปกติ หรือถามคนแปลกหน้าว่ากี่โมงแล้ว การออกจาก comfort zone ของคุณจะทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น มันมีนาฬิกาปลุกอัจฉริยะที่ปลุกคุณในช่วงหลับไหลอยู่ เมื่อคุณอยู่ในช่วงหลับสนิท การตื่นขึ้นมาเป็นเรื่องยากมาก แม้ว่าคุณจะนอนหลับมา แปด ชั่วโมงแล้วก็ตาม นาฬิกาปลุกแสนฉลาดนี้จะบันทึกการนอนหลับของคุณ และปลุกคุณในช่วงที่คุณย้ายไปนอนในช่วงหลับตื้น หากคุณต้องการตื่นนอนเวลา เจ็ดโมง ให้นาฬิกาปลุกระหว่าง หกถึงเจ็ด โมง โดยขึ้นกับว่าคุณจะเริ่มลุกเมื่อไหร่ วางโทรศัพท์ไว้อีกด้านของห้อง หากต้องการปิดนาฬิกาปลุกในตอนเช้า คุณจะต้องลุกจากเตียง แล้วเดินไปที่นั่น ถ้ายืนจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่ามาก ในการต้านทานความยั่วยวน ที่ชวนให้คุณกลับไปนอนบนเตียงอีกครั้ง สิ่งสำคัญก็คือต้องตื่นในเวลาเดียวกันทุกวัน ไม่มีข้อยกเว้นสำหรับวันหยุดต่างๆด้วย โทษทีนะ ร่างกายของคุณต้องชินกับตารางการนอนหลับที่เหมาะสม แม้ว่าคุณจะเข้านอนดึก แต่มันก็ดีกว่าที่จะตื่นตามเวลาปกติ แล้วค่อยไปงีบในช่วงบ่าย ในไม่ช้า ร่างกายของคุณจะเริ่มตื่นขึ้นในเวลาเดียวกันด้วยตัวเอง และคุณจะลืมนาฬิกาปลุกไปเลย เป็นเวลาหลายพันหลายหมื่นปีแล้ว ที่เราได้พัฒนานิสัยการเข้านอนหลังพระอาทิตย์ตก และแน่นอน นิสัยนี้ยังคงอยู่ในร่างกายของเรา ไม่ว่าเราจะมีวิถีชีวิตแบบไหนก็ตาม การนอนหลับที่มีประโยชน์ที่สุดตามนาฬิกาชีวภาพเกิดขึ้น เก้าสิบ นาทีก่อนเที่ยงคืน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการเข้านอนในเวลานี้จึงสำคัญมาก หากคุณเข้านอนดึก และคิดว่าการตื่นนอนตอนเช้าจะเป็นเรื่องยากแค่ไหน ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว ให้พยายามหลับไปพร้อมกับความคิดเชิงบวก หากคุณเข้านอนตอนตีสามและกำลังจะตื่นตอนเจ็ดโมงเช้า ให้บอกตัวเองว่า สี่ ชั่วโมงถัดไป ช่วยให้คุณมีแรงและคุณมีการนอนหลับที่ดี ลองนึกภาพว่าคุณตื่นมาพร้อมพลังงานที่เต็มเปี่ยม มันจะทำให้คุณใช้ชีวิตในตอนเช้าง่ายขึ้น หลับฝันดีนะครับ เอาจริงๆผมว่าพวกคุณก็หลับไปหลายคนแล้วแหละ